สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม สูตรลับนำโชควันนี้เราก็จะมาดูอ่ะสูตรสิบบน สองตัวมาตัวอีกสูตรหนึ่งอ่ะเพื่อจะได้นำไปเปรียบเทียบกับ สูตรอ่าสูตรแรกนะครับผมสูตรแรกที่ผมจับชน ชนสองสูตรชนได้ตัวเดียวนะงวดนี้ อ่า เดี๋ยวมาดูสูตรนี้อีกสูตรหนึ่ง ซึ่ง มันก็จะเป็นข้อเปรียบเทียบกันนะครับผมว่าตัวเลขมันน่าจะมาตามนั้นหรือเปล่าถ้าชนเราก็มั่นใจได้แต่ถ้าไม่ชน อ่าเราก็ค่อยมาดูอีกทีนึงค่อยพิจารณาอีกทีเนาะว่ามันจะมากันแบบไหนนะก็เป็น สูตรเปรียบเทียบนะครับผมสิบบน อีกหนึ่งสูตรเดินดีมาหกงวดนะครับอันนี้ตอนแรกผมเขียนผิดเป็นเจ็ดไม่ใช่นะครับหกงวด อ่าเดินมาหกงวดสูตรสิบบนสองตัว มาตัวนะครับผมสูตรนี้นะเริ่มเริ่มงวดแรกตั้งแต่ เข้าเลยนะครับผมก็ จะใช้ตรงตำแหน่งนี้นะครับ หลักร้อยบนบวกด้วยหน่วยล่างแล้วก็บวกหกคงที่นะ บวกหกคงที่ก็จะได้สิบบนสองตัวมาหนึ่งตัวอ่ะ มาดู หลักร้อยคือสี่บวกด้วยหนึ่งเนาะหนึ่งก็คือหน่วยล่างบวกหกคงที่สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกหกได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดก็จะได้เลขสองตัวนะ ได้หนึ่งกับ สองอ่ะหนึ่งกับสอง มาดูว่างวดถัดมาเขาออกไปที่ ตัวนี้ครับ หนึ่ง สองหลักสิบก็คือเลขหนึ่ง อ่าแถมหลักหน่วยมาด้วยสองอ่านี่ออกไปที่หนึ่ง สองเข้าไปที่เลขหนึ่งนะครับหลักสิบ หลักหน่วยแถมด้วยนะครับ <laughs> เราหาหลักสิบนะครับหลักสิบก็คือเลขหนึ่ง เลขหนึ่งมานะครับ ถัดมานะครับ แปด หนึ่ง สอง สี่ หกล่างร้อยคือแปดบวกหน่วยล่างคือหก แปดบวกหกเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหกเป็นยี่สิบ ยี่สิบนะยี่สิบ ก็จะได้เลขศูนย์กับเลข หนึ่งอ่ะเขียนตัวใหญ่หน่อย <laughs> ตัวเล็กไปมองไม่ชัดนะครับผม ศูนย์กับหนึ่งก็ มาดูงวดถัดมานะครับ หวยรัฐบาลไทยของเราออกไปที่สองศูนย์สอง สองศูนย์สอง หลักสิบเลขศูนย์นะก็เดินมาที่ตัวนี้ ศูนย์นี่ อ่ะศูนย์มาแล้วนะครับ ถัดมานะครับสองศูนย์สองหกหกอ่ะร้อยคือสองบวกหกหน่วยล่าง สองบวกหกเป็นแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่ จะได้สี่กับห้าหลักสิบงวดถัดมา อ่ะมาดูงวดถัดมาเขาออกไปที่ สี่สี่หกนะครับผมหลักสิบคือเลขสี่มาไหม มานะครับตำแหน่งนี้เลยตำแหน่งแรกเลยครับตัวเดียว โอเค มาดูถัดมานะครับ หลักร้อยคือสี่บวกด้วย ล่างหลักหน่วยคือสี่โอ้โห สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่ อ่ะได้สี่กับ ห้า สี่กับห้าจะมีมาหรือเปล่างวดถัดมา หวยรัฐบาลไทยของเราออกไปที่ เก้าห้าหนึ่งหลักสิบก็คือเลขไหนมาเลขห้ามีไหมมีครับ เปลี่ยนตำแหน่งแล้วมาอยู่ตรงนี้แล้วตำแหน่งที่สองแล้วนะครับ ได้ห้าอืม ห้าห้าโอเค ถัดมานะครับ เก้าห้าหนึ่งหกสาม เก้าห้าหนึ่งหกสาม หลักร้อยคือเก้าบวกด้วยเลขสาม หลักหน่วยล่างเก้าบวกสามเป็นสิบสอง สองบวกแปดอ่าสิบสองบวกแปดบวกหกเป็นสิบแปดนะครับ สิบแปดลิ้นพันกันเลยได้แปดกับ เก้านะหลักสิบงวดนี้เด่นแปดกับเก้าอ่ะ มาดูงวดถัดมารัฐบาลไทยเราออกไปที่เก้าเก้าศูนย์หลักสิบคือเลขเก้าอ่ะตำแหน่งที่เข้าก็คือตำแหน่งตัวที่สองนะครับ อ้าวตำแหน่งที่สอง หางวดล่าสุด งวดล่าสุดนะครับผมร้อยเก้าบวกหน่วยล่างสี่ เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม สิบสามบวกหกเป็นสิบเก้านะครับ เก้ากับศูนย์อ่าเก้ากับศูนย์จะมาไหมหลักสิบบน มาดูงวดล่าสุดนะครับงวดล่าสุดหวยรัฐบาลไทยของเรานะครับออกไปที่ ศูนย์เก้าเจ็ดเก้าหนึ่ง ศูนย์เก้าเจ็ดเก้าหนึ่ง หลักสิบคือเลขเก้ามาไหมมาครับเนี่ย มาที่เลขเก้านะครับลากล่างก็คือเก้าด้วยโอ้โหมาทั้งบนทั้งล่างเลย เลขเก้าก็มาตามนั้นนะครับเลขเก้า เก้ามาแล้ว งวดถัดมานะครับ ศูนย์เก้าเจ็ดเก้าหนึ่งอ่ะศูนย์บวกหนึ่ง ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหก ได้เท่าไหร่ หนึ่งบวกหก ได้ตัวเลขตัวนี้ครับ หลักสิบงวดนี้ได้ไปที่เลข เจ็ดกับ แปดอ่ะ เจ็ดกับแปด จะมีมาไหมหลักสิบของงวดนี้ สิบบน อีกสูตรหนึ่ง อ่ะสูตรนี้นะครับผม งวดประจำวันที่สิบหกธคหกหก ถ้ายึดสูตรนี้ ก็จะได้เลข เจ็ด แปด นะ เจ็ด เอ็กซ์ แปด เอ็กซ์ ตัวไหนจะมา ตัวไหนจะมางวดประจำวันที่สิบหกธคนี้นะครับผม สองตัวนี้ เลขเจ็ด เลขแปด อ่าแต่มีแต่อีกอย่างหนึ่ง <laughs> แต่ถ้านำไปเทียบกับสูตร สิบบนชนตัวเดียวของผมอืมชนตัวหนึ่งสองตัวสองสูตรนั้นนะครับผม จะเห็นว่า <laughs> จะเห็นว่าตัวเลขมัน เป็นแบบนี้ครับสูตรเก่า สิบบน ชนแล้วมาสูตรนี้ได้ตัวเดียวกันแข่งก็คือเลข สองนะครับ คือมันไม่ชนกันครับ สูตรนี้ได้เลขสอง นะ สิบบนได้เลขสองมันจะมายังไงเนี่ย <laughs> เออ สถิติเขาถ้านำมาเปรียบเทียบกันนะครับตั้งแต่เขาเดินมาผมให้ดูตั้งแต่งวด แปดหนึ่งสองเหมือนกันนะครับผมแปดหนึ่งสองอันนี้ลองเทียบกันดูนะหลักสิบนะ สี่เจ็ดแปดไม่ต้องดูไปดูแปดหนึ่งสองเลยเนาะแปดหนึ่งสองนี่ แปดหนึ่งสองก็น่าจะเป็นงวดที่ออก เก้ากับศูนย์อ่ะตัวนี้ได้เก้ากับศูนย์อันนี้ได้ศูนย์กับหนึ่งนี่ครับ งวดนี้เลยครับอ่าอันนี้ประมาณนี้นะครับมองเห็นกันหรือเปล่า นะ นี่ งวดนี้แปดหนึ่งสอง ได้แปดเก้าศูนย์กับศูนย์ห้าแล้วก็เลข เลขเก้านะครับตัวนี้เลขเก้านะครับนะ ก็มาชนกันที่เก้ากับศูนย์สูตรแรกที่ผมลงไปให้ <coughs> สิบบนสองสูตรชนแล้วมาได้เก้ากับศูนย์ <coughs> สูตรนี้ผมลงไป งวด งวดแรกคืองวดที่แล้วเอ่องวดที่แล้วนะครับผม นะเก้ากับศูนย์ อ่าสูตรนี้ได้ศูนย์กับหนึ่ง เนาะสูตรล่าสุดผมได้ศูนย์กับหนึ่ง มันก็จะชนที่เลขศูนย์ตัวเดียว ปากกาโดนขออภัยด้วยครับ <laughs> จับตัวนี้ก่อนอ่ะ ได้ศูนย์ตัวเดียว เขาก็มาที่ตัวไหนเขาออกไปที่สองศูนย์สองหลักสิบก็คือเลข ศูนย์นะครับมาตามนั้นนะครับถ้าเทียบสูตรสองสูตรนี้อ่า หลังจากนั้นงวดที่ออกสองศูนย์สองก็ อ่าสูตรแรกเทียบชนสอง สาม สี่ สี่ เก้า สามชนที่สามกับสี่ ชนที่สามกับสี่ แต่สูตร สูตรใหม่ได้สี่กับห้าอ่ะเขาชนที่สี่นะครับผมชนที่สี่ นี่ชนที่สี่ตัวเดียวเขาออกไปที่ สี่สี่หกนะครับผมสี่สี่หกหลักสิบคือสี่ ถัดมานะครับหา สองสูตรชนนะครับสี่ห้าหกกับศูนย์ห้าเก้าชนกันที่เลขห้าตัวเดียวครับนี่ห้าตัวเดียว ห้าตัวเดียวอ่าสูตรถัดมาสูตรล่าสุดของผมเนี่ยก็คือตัวนี้ ได้ไปที่ อ่า สี่กับห้าครับได้สี่กับห้า นะ สี่กับห้า ก็ชนที่เลขห้าตัวเดียวนะครับเลขห้าตัวเดียว เขาออกไปที่อะไรเก้าห้าหนึ่งครับหวยรัฐบาลไทยออกเก้าห้าหนึ่งเลขห้าตัวชนก็มา ตามนั้นเลยครับถัดมานะครับผมขอเลื่อนขึ้นนิดนึงนะ ตรงนี้ หลังจากที่ออกเก้าห้าหนึ่งนะครับก็ได้ สูตรตัวชนสองสูตรนี้สูตรเก่าชนกันที่เก้ากับศูนย์ครับนี่เก้าอ่าอันนี้ศูนย์ สูตรใหม่ชนไหมอ่าสูตรใหม่ได้แปดกับเก้าครับ แปดกับเก้าก็ชนที่เลขเก้าตัวเดียวครับเลขเก้าตัวเดียวอ่า นี่นี่ชนเก้าตัวเดียวเขาออกไปที่เก้าเก้าศูนย์นะครับหลักสิบคือเลขเก้ามาตัวชนด้วยนะครับ นะ ตามสูตรชนที่เลขเก้าตัวเดียวเลย <laughs> โอเคถัดมานะครับผม จากที่เลขเก้าตัวเดียวแล้ว ถัดมาก็คือ งวดนี้ เก้าเก้าศูนย์ สองสูตรสูตรเก่าชนที่เลขเก้าครับงวดล่าสุดก็คือชนที่เลขเก้านะเก้าศูนย์หนึ่งกับเก้าสี่แปดชนที่เลขเก้าแข็งแข็งตัวเดียวเลขเก้า อ่าสูตรใหม่ สูตรใหม่ที่ผมเพิ่งลงวันนี้ได้เก้ากับศูนย์ เก้ากับศูนย์ตัวที่ชนก็คือเลขเก้าอีกแล้วครับเลขเก้าเข้ามาไหม ล่าสุดอ่างวดสดสดร้อนออกไปที่ศูนย์เก้าเจ็ดนะครับศูนย์เก้าเจ็ด ตัวชนเลขเก้ามาเต็มๆครับ เก้า เจ็ด เต็มแม็กเลยเต็มสตรีมเลย <laughs> แต่งวดนี้ครับงวดนี้สูตรแรก สิบบน ชนปังชนแล้วมาสูตรแรกของผมลงไปเนาะ สูตรแรกศูนย์หนึ่งสองกับ สูตรนี้ได้เจ็ดสองหก เจ็ดสองหกเขาไม่ชนเอ้ยเขาชนกันที่เลขสองตัวเดียวนะตัวชน ชนที่เลขสองตัวเดียว สองตัวเดียวแต่สูตรใหม่ของผมงวดนี้ ได้ เลข เจ็ดกับแปดครับหลักสิบอ่ามันก็จะย้อนแย้งกันทีนี้ ตัวเลขมันก็จะย้อนแย้งกันเอ่อย้อนแย้งกันมันเลยว้าวุ่นเลยเหมือนหลักหน่วยที่รอบนี้ หลักหน่วยผมได้ หนึ่งสามสี่ห้าหรือเปล่า <laughs> <coughs> อ่ะที่ชนกัน นะ ทีนี้สองสูตร สองสูตรนี้พอทำออกมาแล้วเป็นสูตรหลักสิบเหมือนกันมันไม่ชน มันไม่ชนมันก็ โอกาสที่มัน จะมาหลักสิบสูตรใดสูตรหนึ่ง มันต้องมีสูตรใดสูตรหนึ่งหลุดตัวชนนะครับผม เนาะ หลักสิบถ้าสูตรนี้หลุดก็จะเป็นสูตรนี้ที่มาเจ็ดกับแปด แต่ถ้าสูตรเจ็ดแปดหลุด ก็จะเป็นสูตรนี้เลขสองมา อ่าเพราะฉะนั้นหลักสิบงวดนี้มันจะมาได้สองเจ็ดแปด สองเจ็ดแปด นะครับผมที่ จะมาได้ก็คือสองกับเจ็ดกับแปดถ้ายึดสูตรแรกก็จะเป็นเลขสองถ้ายึดสูตรที่สองก็ต้องเป็นเจ็ดกับแปด แต่ถ้านำสามสูตรมาลองเปรียบเทียบกันดูนะครับสามสูตร สามสูตรนะ นี่ใครลองดูนะสามสูตรนี้ อ่าสามสูตรเดี๋ยวนะครับผมสูตรแรกได้ศูนย์หนึ่งสองสูตรนี้ได้เจ็ดสองหก ถ้ามันนำมาเปรียบเทียบกันสูตรนี้ได้เจ็ดกับแปด มันก็จะชนกันที่ <coughs> สองสูตรที่ชนนะครับ ชนที่เลขเจ็ดนะครับผม เนี่ยถ้าสองสูตรนะผมยึดสูตรนี้กับสูตรนี้นะมันก็จะชนกันที่เลข เจ็ดเป็นตัวรองนะครับผมนี่เลขเจ็ด นะครับผม เลขเจ็ด ตรงนี้ อ่า แต่ถ้ายึดสองสูตรนี้ก็จะชนที่สอง อ่าสองสองนี่แต่ยึดกับสูตรนี้ปุ๊บมันก็จะชนตอนนี้ผมก็จะมองไว้ที่สองกับเจ็ดไว้ นะครับผมถ้าไม่สองก็คิดว่าน่าจะเป็นเลขเจ็ดนะ เลขแปดไม่น่าจะใช่แต่ถ้าใครชอบก็ ลองดูได้นะครับ หลักสิบตอนนี้ผมมองไว้สองตัวนะถ้าสิบถ้าสองสูตรนี้ชนก็คือสองแต่ถ้าตัว สูตรนี้หลุดตัวหนึ่งหรือเปล่าศูนย์หนึ่งสองสูตรแรกหลุดก็จะเป็นเลขเจ็ดเนี่ยที่มันชนกันตรงนี้ นะตอนนี้ผมให้มองเจ็ดกับสองไว้เป็นหลักสิบ หรือเขาจะมาคู่กันอีกศูนย์หนึ่งกระโดดไปอยู่หลักหน่วยเป็นไปได้หรือเปล่า สองเจ็ดสองแปด <laughs> เออหรือเจ็ดสองแปดสองอ่ะประมาณนี้นะ ให้ดูประมาณนี้ คือ ถ้าสูตรตัวนี้มาสูตรล่าสุดที่ผมลงมานะเจ็ดนะมันก็จะมีสูตรนี้ที่หลุดเป็นหลักจากหลักสิบ นะ อ่า เนี่ยเก็ตไหมเข้าใจไหมโอเคไหมนี่เจ็ดเจ็ด มันก็จะมีสูตรนี้หลุดแต่ถ้าสูตรนี้ก็เดินสูตรนี้ก็เดินก็คือสองมา สูตรนี้ต้องหลุด อาจจะหลุดไปเป็นหลักหน่วยหรือเปล่าเป็นเด่นบนไปเลย นะอาจจะไม่หลุด อาจจะไม่หลุดในสามตัวเออไม่หลุดสิบหน่วยแต่อาจจะลงไปเป็นหลักหน่วยแทนเนาะอันนี้ก็ผมนำมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ก็ให้ดูก่อนที่จะสรุปนะให้ดูไปก่อน อืม <coughs> ปกติมันจะชนกันสามสูตรเลยนะครับเนาะเห็นดูไหมเก้านี่เออนี่ ชนกันสามสูตรเลยนะที่เดินมา เดินเขาก็เดินมาคู่กันเลยนะห้าหก งวดนี่แหละห้าหกงวดเท่าเท่ากันนะครับ ห้าหกงวดเท่ากันงวดนี้ งวด ที่ผมลงดันไม่ชนกัน แต่ว่าตัวเลขผมว่าว่าน่าสนใจอยู่นะ มันมันมันต้องมี ไม่เจ็ดก็สองอะนะจะเป็นเลขสองเลขนี้ที่ผมมองไว้นะครับผมอ่ะโอเค <laughs> ขออภัยด้วยครับโดนขาตั้งกล้อง <laughs> โอเคสำหรับรอบนี้นะครับผมก็ฝากไว้ ให้พิจารณาระหว่างสูตรเก่ากับสูตรใหม่นะ สูตรใหม่ก็ได้ตามนี้นะครับสิบบนรอบนี้ สูตรนี้ได้เจ็ดกับแปด สูตรเก่าชนกันได้สองโอเค เดี๋ยวค่อยไปเปรียบเทียบดูอีกทีหนึ่งนะครับผมก็เอามาให้ดูเป็นแนวทางฝากไว้ให้พิจารณาดูคลิปจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมก็ ดูโฆษณาเพื่อให้เป็นกำลังใจให้แอดได้ ทำแนวทางต่อไปนะครับผมใครสนใจ สมัครเป็นสมาชิกรายเดือนของช่องคอย support ช่องก็หน้าโปรไฟล์สมัครได้นะครับผมขั้นต่ำห้าสิบบาท <laughs> โอเคครับผมขอให้ทุกคนมีเฮงปังนะครับสวัสดีครับ